สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา Unbox แล้วรีวิว เครื่องเล่น CD พร้อมลำโพงตัวนี้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ สำหรับตัวนี้ซื้อผ่าน Lazada ประมาณ 1,000 บาท แต่รุ่นนี้ตัวหน้าจอจะอยู่ด้านหน้า ซึ่งค่อนข้างสะดวกพอสมควรเลยครับ และตัวนี้ก็สามารถเล่น CD ต่อบลูทูธ ฟังวิทยุ FM ต่อ aux และ USB กับ micro SD card ก็ได้ครับ และเราก็สามารถต่อ aux กับลำโพงตัวอื่น แล้วให้เสียงออกจากลำโพงนั้นก็ได้ด้วยครับ แล้วเครื่องนี้ก็ตั้งเวลาเปิดปิดได้ด้วยครับ และถ้าเรามีแผ่นซีดีสวยๆ เราก็สามารถวางโชว์ไว้ในนี้ เพื่อให้ห้องเราดูสวยๆได้ด้วยครับ ส่วนในกล่องก็มีขาตั้งมาให้ แล้วก็มีตัวเครื่องครับ ด้านหน้าจะเป็นที่ใส่แผ่นซีดีครับ ซึ่งด้านข้างก็มีช่องเสียบ aux USB กับ micro SD card ให้ครับ แล้วก็มีปุ่มโหมดเพิ่มและลดระดับเสียง แล้วก็ปุ่มก่อนหน้าและถัดไปอยู่ด้านบนของเครื่องครับ ส่วนในถุงนี้ก็มีรีโมทมาให้ แต่ไม่มีถ่านนะครับ แล้วก็มีสาย aux คู่มือ แล้วก็อะแดปเตอร์ แล้วก็มีอุปกรณ์สำหรับติดผนังด้วยครับ วิธีเปิดกับปิดเครื่องก็คือต้องดึงสายที่ต่อกับเครื่องลงมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราเริ่มจากใส่แผ่นซีดีลงไปเลยนะครับ ซึ่งถ้าใช้รีโมทจะดีที่สุดครับ เพราะเราสามารถเล่นแล้วหยุดเพลงได้ง่ายๆครับ แล้วเครื่องนี้ก็มีโหมด A to B repeat ครับ ก็คือเราสามารถฟังเพลงท่อนๆหนึ่งซ้ำไปมาได้เลยครับ ก็คือเรากดปุ่ม A ขีด B ครั้งแรกตอนที่เราอยากเริ่มท่อนนั้นครับ แล้วก็กดอีกครั้งตอนที่เราอยากให้หยุด และถ้าเรากดปุ่มนั้นอีกรอบก็จะปิดโหมดนั้นครับ รวมถึงถ้าเราเปลี่ยนไปโหมดฟังอื่นๆ หรือปิดเครื่องมันก็จะรีเซ็ตด้วยครับ อีกโหมดก็จะเป็นโหมด repeat ครับ ถ้าขึ้นว่า one ก็จะเล่นซ้ำเพลงที่เรากำลังฟังอยู่ไปเรื่อยๆครับ ส่วน all หลังจากจบเพลงสุดท้ายก็จะวนมาเพลงแรกครับ แล้วเราก็สามารถใช้รีโมทกดเพลงถัดไปแล้วก่อนหน้า หรือกดเลขเพื่อจะไปเพลงที่เราอยากฟังได้ด้วยครับ เดี๋ยวตอนนี้ลองมาดูโหมดอื่นกันครับ เรากดปุ่ม FM เพื่อจะฟังวิทยุครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนคลื่นก็สามารถกดปุ่มถัดไปกับก่อนหน้า หรือกดเลขคลื่นที่จะฟังได้เลยครับ ถ้ากดปุ่ม aux เครื่องก็จะเล่นอุปกรณ์ที่เราต่อกับสาย aux แต่ถ้าเราไม่ได้ต่ออะไรก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แล้วกดปุ่ม USB ทับ TF เพื่อไปโหมด USB แล้วก็กดอีกรอบเพื่อไปโหมด TF ครับ แต่ถ้าไม่ได้เสียบไว้เครื่องก็ขึ้นว่า no ครับ แล้วก็กดปุ่ม Bluetooth เพื่อต่อกับอุปกรณ์ของเรา ตอนที่ pair ก็จะเป็นเสียงแรกครับ แต่ถ้าเราต่อสำเร็จก็จะเป็นเสียงที่สองครับ ถ้าเราอยากจะตั้งเวลาก็ให้กดปุ่ม time แล้วก็กดเลขแรก แล้วกดโอเคทำไปเรื่อยๆจนครบ4ตัวเลยครับ ถ้าจะตั้งเวลาเปิดก็กด boot time แล้วก็กดเหมือนที่จะตั้งเวลาเลยครับ เช่นในนี้จะให้เปิดตอนเที่ยง 39 ครับ เช่นเดียวกับตั้งปิดก็กดปุ่ม timing off แล้วทำเหมือนตั้งเวลาครับ แล้วเราจะให้ปิดตอนเที่ยง 40 ครับ แล้วเดี๋ยวเราลองปิดเครื่องดูครับ ตอนเที่ยง 39 เครื่องก็เปิดเองครับ เหมาะกับทำเป็นนาฬิกาปลุกเลยครับ แล้วเรามาดูตอนกดปุ่มด้านบนครับ ด้านซ้ายสุดก็เป็นปุ่มโหมด กดไปเรื่อยๆก็จะเปลี่ยนโหมดตามลำดับครับ แล้วปุ่มอื่นๆก็มีเพิ่มและลดระดับเสียงแล้วก่อนหน้าและถัดไปครับ
คนเสีย
แล้วตอนเที่ยง 40 เครื่องก็ปิดเองครับ โดยส่วนตัวค่อนข้างชอบเครื่องนี้มากเลยครับ ยิ่งเราใช้รีโมทควบคุมก็จะสะดวกมาก แต่เสียงจากตัวเครื่องอาจจะแค่พอฟังได้ ไม่ดีขนาดนั้นครับ ก็แนะนำให้ต่อกับลำโพงที่เสียงดีกว่านี้ ก็น่าจะฟังสนุกขึ้นครับ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบครับ อย่าลืมกด Like กับ Subscribe ด้วยนะครับ